อีก นะครับในในกฎหมายนี้ก็เลยบอกให้เป็นหน้าที่ของกทที่จะสั่งการเพื่อเยียวยาหรือแก้ไขตามที่สมควรได้หมายความว่า หาเจ้าภาพให้ นะครับถ้าเกิดชนะคดีขึ้นมาแล้ว มีปัญหาก็ไปที่กทกทจะทำหน้าที่เยียวยาให้นะครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่มีต่อจากนี้คือเรื่องวินัย นะครับ วินัยข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยปัจจุบันนี้มันเหมือนวินัย ของข้าราชการพลเรือน นะครับโทษก็เหมือนกันนะครับ การดำเนินการในการดำเนินการทางวินัยเนี่ยเหมือนกัน ผมขอเรียนว่าหมวดในเรื่องการรักษาวินัย คุณธรรมเนี่ย ครึ่งหนึ่งของพรบนี้เลย นะครับแต่จริงๆเราอ่านครึ่งเดียว อีกครึ่งวินัยเนี่ยบางคนไม่ได้อ่านเลยถ้าไม่โดน นะครับเพราะคิดว่ามันยังไกลตัว ในพรบข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็จะพูดถึงการมีคุณธรรมจริยธรรมด้วย นะครับ ก็จะมีการเขียนเรียก Code of Conduct หมายถึงว่าประมวล จริยธรรมของข้าราชการที่ต้องพึงปฏิบัติ เพราะว่ากฎหมายแหลมคนเนี่ยเขาเน้นในเรื่องนี้คุณธรรมจริยธรรมของคนเนี่ยเพราะในแต่ละองค์กรเนี่ยจะต้องมีในเรื่องนี้ด้วย นะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยก็จะเข้าสู่ประเด็นต่อไปคือเรื่องของวินัย วินัยของข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ยกร่างเนี่ยกฤษฎีกากำลังพิจารณาในเรื่องนี้ นะครับแต่มีประเด็น ในเรื่องของโทษให้ออกปลดออกไล่ออกเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะมีฐานฐานความผิดก็เลยใช้มาตรฐานกับข้าราชการพลเรือนแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับการส่วนท้องถิ่นแล้วก็เป็นเป็นปัญหาในปัจจุบันก็คืออำนาจในการที่จะลงโทษข้าราชการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผูกอยู่กับผู้บริหารท้องถิ่น ก็คือผู้บริหารก็คือนายกเนี่ย ประกอบกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีขนาดเล็ก นะครับ ผมเมื่อตอนต้นชั่วโมงเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของวินัยของภาคการพลเรือนเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่ อย่างข้าราชการผมเนี่ยเคยรับการกรมการปกครองยกตัวอย่างนี้นะครับแม้ว่าผมจะอยู่อำเภออะไรก็ตาม ในประเทศไทยเนี่ย หรือจะย้ายอยู่จังหวัดเนี่ยผมก็ยังสังกัดกรมการปกครอง ผมทำความผิดที่จังหวัดหนึ่งไปถ่ายรูปใครก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่เจ้าตัว และไป พบความผิดในขณะที่ผมย้ายไปอีกแห่งหนึ่งเนี่ย อธิบดีกรมการปกครองก็ตั้งคำสั่งกรรมการสอบสวนเล่นงานทั้งวินัยผมผมจะย้ายหนีไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับถึงเวลาโทษก็ตามไปลงโทษผมได้ แต่ท้องถิ่นไม่ใช่อย่างนั้น ในแต่ละองค์กรเนี่ยมันเป็นองค์กรของตัวเองเฉพาะ นะครับถ้ามีข้าราชการองค์กรปกครองถิ่นคนหนึ่งกระทำความผิด และจะต้องดำเนินการทางวินัยเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นนั้นที่จะดำเนินการทางวินัย นะครับพออ้าวสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเรียบร้อยมีมูลตั้งวินัย ข้าราชการคนนี้จบนิติศาสตร์เกียรตินิยมเก่งวิชา วินัยขอย้าย ย้ายไปอีกแห่งหนึ่งกรรมการวินัยที่ตั้งไม่ได้เลยนะต้องส่งเรื่อง ไปที่ใหม่ ที่ใหม่ต้องตั้ง ในหลักหลักตอนนี้นะ พอตั้งไป ที่ใหม่ทั้งเริ่มเซ็งแล้วนะครับเพราะว่านายกใหม่โอ้โหไม่รู้ไม่คิดว่าจะมีปัญหานี้เลยใครเป็นกรรมการสอบวินัยก็เหนื่อยยากเขาก็มีสตางค์ให้แต่ว่าไม่มีใครอยากเป็นเพราะว่าคุณเป็นกรรมการวินัยเนี่ยต้องพร้อมที่จะถูกสอบวินัยด้วยนะครับเพราะว่าขั้นตอนวินัยมันยิบเลยนะ ในระบบการวิสอบวินัยใหม่เนี่ยผมไม่เก่งนักในเรื่องวินัยแต่รู้ว่าทุกขั้นตอนเนี่ยคุณต้องแจ้งให้ผู้ถูกสอบทราบทุกขั้นตอน ถ้าคุณทำผิดขั้นตอนเนี่ยต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับทำให้คนที่ทำงานด้านวินัยเนี่ยนะครับเบื่อหน่าย นะครับพอพอข้าราชการคนนี้ย้ายไปได้คนทำวินัยแทบจะ อนุโมทนาสาธุเพราะว่าต้องส่งสำนวนมาให้ที่ใหม่ตั้งกรรมการใหม่ นะครับที่ใหม่ก็ตั้งกรรมการใหม่ทำท่าจะได้ดีอีกแล้วนะครับนายคนนี้รู้งานโอนอีกแล้วครับ ไปที่หนึ่ง กว่าจะได้ลงโทษจริงเนี่ยผมว่าไปสุดท้ายไปหลายที่ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ย พวกเราในห้องนี้ก็มองเห็นว่ามัน มันน่าจะทีเดียวแล้วมันเสร็จ ผมก็พยายามถามตอนหลังๆเนี่ยไม่ได้ในเรื่องวินัยเนี่ยผมได้ส่งนิติกรที่คุณพิพิธเนี่ยไปซึ่งเขาทำงานวินัยกลับไป ไปประชุมให้มาสรุปให้ฟังเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังหาวิธีการลำบาก ที่จะ แก้ปัญหาแบบนี้ สำหรับคนที่มีวิชาแก่กล้า นะครับบางที่เนี่ย ปกติการโอนเนี่ยเราก็จะเขียนในเรื่องเงื่อนไขการโอนว่าหนึ่งผมไม่เคยมีวินัยนะครับในเวลาจะไปขอโอนจากใครเนี่ย ไม่มีวินัยไม่มีอะไรเป็นคนดีนะครับแต่ว่าบางก็มีบางคนน่ะตอนที่ไปยื่นคำร้องมันไม่โดนน่ะ แล้วมันมีที่หลังเนี่ยก็โอนหนีกันไปนะครับซึ่งตรงนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าจะหาทางแก้ไขให้มันเกิดความรวดเร็วได้อย่างไร นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีผู้กระทำผิดหลายคนเนี่ย แล้วกระจายไปตามท้องถิ่นต่างๆเนี่ยยิ่งยากใหญ่เลย นะครับยิ่งทำยิ่งยากใหญ่แล้วแล้วก็ไอ้จุดเนี้ยเป็นจุดอ่อนของระบบวินัยของท้องถิ่น นะครับข้าราชการคนไหนโดนวินัยเนี่ยนายกเนี่ยอยากให้ไปให้พ้นอย่างเร็วเลยนะครับ ถ้ามันมาขอย้ายนี่รีบเซ็นให้ไปเลยเพราะว่า มันคงแย่มากที่เขาไม่อยากเก็บไว้แล้วล่ะถึงเพราะว่าระบบวินัยเนี่ยกว่าเราจะทำเรื่องวินัยกันได้เนี่ย มีการให้โอกาสแก้ตัวหลายหน จนกระทั่งไม่ไหวจริงๆถึงตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอันนี้ก็ เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ กำลังพิจารณากันอยู่ว่าจะหาทางออกอะไรซึ่งอาจจะต้องฝากเป็นประเด็นไปด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถึงแม้เราจะไม่ชอบเรื่องนี้แต่ก็ต้องฝากคิดด้วยเหมือนกันเพราะว่าท่านปลัดเนี่ยต้องเป็นประธานสอบสวนอยู่แล้ว นะครับหรือพวกเราต้องเป็นกรรมการสอบสวนอยู่แล้วในฐานะเป็นหัวหน้าหน่วยก็ต้องมีอยู่แล้วในเรื่องแบบนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งที่ที่ น่าจะพูดถึงเรื่องของการบริหารงานบุคคลของลูกจ้าง ลูกจ้างเนี่ยนะครับต้องทำเหมือนกันกับพวกข้าราชการส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ข้าราชการเนี่ยลูกจ้างเนี่ยต้องทำเช่นเดียวกัน ปัญหาของการลูกจ้างก็คือว่า มีการเข้าออกง่ายเนื่องจากว่ามันไม่ถาวรเนี่ย มันเป็นปัญหาเยอะซึ่งในกระบวนการนี้ก็พยายามจะมอบให้มาถึงระดับกรรมการระดับท้องถิ่นที่จะเป็นคนพิจารณาซึ่งอาจจะแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่ง นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยยังยังมองไม่ถึงแต่พยายามจะมองให้ไปไกลถึงแบบนั้นนะครับนี่ผมพูดมามีเวลาสี่สิบห้านาทีอยากให้ถามได้แล้ว นะครับถ้าไม่ถามเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะครับผมจะหมดละ ผมมายืนฟังตอนต้นชั่วโมงนะครับดีใจมากนะครับมีคนถามเยอะแยะเลยแล้วท่านวิทยากรก็บอกว่าระวังมีคำถามเยอะ ตอนนี้ยังไม่เห็นคำถามเลย นะครับหรือว่าคิดตามยังไม่ทันหรือยังไม่ได้ประเมินว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ดีพอหรือเปล่า เชิญครับ ขอบคุณท่านแรกเลยนะครับ
ไม่โกรธกันนะผมมาไกล แดนภาคเหนือลำพูน เมื่อกี้ก็ถามกันละ ถามว่าไอ้ถามแทนเพื่อนเนาะ เออเขาสอบปลัด แล้วทีนี้การโอนย้ายแรกเขาไปเป็นรองปลัดแล้วถามว่าถูกต้องไหม เออถ้าเป็นผมผมก็ไม่ยอม ถ้าเป็นผมนะ เพราะเขาสอบปลัดเนี่ยเขาไม่ได้สอบว่าเขาเป็นรองปลัดใช่ไหมนี่ผมถามแทนเพื่อนนะเพราะเพื่อนเขาก็เจ็บปวดอยู่ ใช่ไหม อ่าตอนนี้เป็นรองปลัดอยู่อ่า ลำพูนนี่แหละบอก ไม่บอกตำแหน่งก็ได้เพราะว่ามันจะ ติดขัดอะไรอย่าง แล้วไม่เป็นรองปลัดรองปลัดเขาเขาก็เสียเงินคำว่าเงินก็คือส่วนหนึ่งไง ใช่ไหมสามห้าตำแหน่ง ใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าสามห้า อันนี้เขาไปเป็นรองปลัด หาว่า ตรงนี้ผิดผิดระเบียบเออของของกฎที่เขาไปสอบไหม เพราะเขาไปสอบเขาไม่สอบเรื่องสายเออเลื่อนเลื่อนระดับเหมือนกับว่า อ่า พนักงานบุคคลแล้วไปสอบเป็นปลัดเลื่อนระดับเขาเรียกเลื่อนระดับแต่นี่เขาสอบปลัดโดยตรงนะ จากกรมเลยนะ อ่าแล้วนี้เขาเป็นรองปลัดเนี่ยถามว่าผิดไหม ผมถามแทนเพื่อนนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ผม ผมก็ดูว่าที่ทำจริยธรรมที่ท่านพูด กับผู้นำเนี่ย อ่า มาควบคู่กันด้วย เพื่อนผมเป็นปลัดคนหนึ่งที่เสียชีวิตเพราะว่าประเมินหกแล้วจะไปประเมินเป็นเจ็ดแต่ คะแนนไม่ผ่าน เหตุผล อันนี้คงไม่ต้องพูดว่าเหตุผลเพราะคงจะมีหลายส่วนนะเนาะ อ่าจนเขาเสียชีวิต ตอนนี้ ผมยังคิดว่าเขาไม่ตายจากชีวิตผมอ่ะ อันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งนะผมผมแจ้งเพราะว่าทางท้องถิ่นหรือสมาพันธ์เนี่ยที่เมื่อกี้ประธาน